เฮ้ยอะไรมันปิ้งมาดำหัวแล้ว
โอ้ไม่ไหนป้อ
ก็ปุ้นเนาะ
เออหาละหาละ
เอา อะไร
เนี่ย
สวยคนห้วยเดียวไปเดียวอ่ะพอหน้าก็เตือนภัย
แกโอ้ เตะเลยป้อกูเถอะมาใส่เส้นหน่อยไม่ได้มันยังมาใส่เส้นหน่อย
แม่น
มันมาแลกจากก้อนเนี่ยค่ะ
เออแน่นอนนะวะนะ
อ้าวอีป้อ
เมื่อก่อนมันยังขาวชั่วโฟมาเดียวดำคือลือ
เฮ้ย
เออพ่อหน้ากา
เออแต่นั่นมันมอยลงแก
มันเหมือนเอาเผ้าเอาผมมันตัวพอเนาะ
เออป้อ
เมื่อก่อนมันมัดผมจะงาม
อะไร ไปเจ๊ว่าล้างหันคนดีอีป้อหันก่อน
ฮานอันยัง
มันเหมือนเอารถยนต์มาแล้วมาเอารถเครื่องมาแน่
อือมันน่าจะขาย
ขายแน่นึกว่าขายแน่
ขายแน่เนี่ย อือแน่นอน
โอ้มันยกมืออย่าง
อันยังน่ะ
อีป้อหันมาแหละ
เออฮานกันไม่อย่างไหนอย่างไหน
โอ้สร้อย เอ๊ะ
อันยัง
สร้อยแขนน้อยลงป้อ
เอา ก็แล้วไปอันจะไง
คนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นพีนะมาเจ๊แก
อันแรกสังเกตพอตุ้มหูมากอะ
ไหน
ตุ้มหูเมื่อก่อนเป็นตุ้มหูทองมาก่อน
แล้วประเทศไปตุ้มหูยัง
ตุ้มหูเงินอย่างมัวของปลอมนั่นนี่
ปอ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 มันจะดำหัวละมันจะดำหัวละ
ไหน
ละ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 มันยกหัวดำหัวละ
เออยกเอ๊ะอะไรบอกครัวมันนะ
ยัง
อะไรหาเราชูโรสองเดีย
เฮ้
เมื่อก่อนไปใช้สองสี่บาทบัดนี้สองใช้สองบาทเอ๊ะ
อีปอสุดแล้วล่ะอีปอหันน้ำแปะล่ะเอ๊ะก็มันจะขวดสองแห่แบบแล้วปีนี้ยังมาใจขวดแห่แบบอันมึงอย่า
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่สามแม่ครัวรู้
เออเฮ้ยละละปอปอปอนปอนละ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 ปอปอเอ๊ะมันมันจะเอายอดละ
เอ๊ะ พอละ นะ เอ๊ะ
ยอดยอดโอ้
เออเออเออ
โหเป็นแบงค์กันน่ะ
แม่นี่อย่างแบ๊นี่อย่างกันแรงพอเนี่ย
อันยัง
เหรียญห้าเหรียญสิบ
เฮ้ กะปีแล้วมันเฮ้อแบงค์ปอนมาเจ๊แก
ปีนี้ เหรียญห้าเหรียญสิบ
แก
ไปบัลลอ
คือ
ลูกก็
พี่พูด
โหไผ่แม่น่ะ
โอ้ละอ่อนที่ไหนหล่นตัวแค่ไหน
แม่ก็
ละอ่อนเมื่อก่อนน่ะ
ถ้าจะลูกมัน
เฮ้
ถ้าจะลูกมัน
ปีแล้วมันมีลูกปีนี้มีลูกแล้วแล้วผัวมันรอ
ผัวมันละไปแล้ว
แก
เขาละไปแล้วแต่ข่าวว่าประเดี๋ยวนี้เนี่ย
ผัวไปละ เออ
ผัวมันมีเมียใหม่
แก มาทำหัวปีนี้
ไปลือกันปะโททำโมยเถอะ
แก เอ้ย
อะไรหาละ
เออเออหาละ
เอาละ
หยัง
หาละคนนั้นนะฝ่ายหูแม่ละ
หยัง ใครบ้านใหม่แก
เออ มืออันนี้อะไรบันใหม่
โอ้คนใหม่มาทำหัวอีก
หาน้องนะ เออคนใหม่มา
เออ
อะไรละคนใหม่มาได้หัวไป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 มันเพชร
ไปไหน
มันเพชรมันเพชรกูอยู่ในเพชรก่อน
อี
เพชรก่อน
อ่า